สวัสดีครับเดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมก็ขอมาตอบคำถามนิดนึงเนาะจากคลิปที่แล้วเนาะ ที่ผม comment ต์เกี่ยวกับนางโชว์ไปเนาะว่าแต่ละคนเป็นยังไงบ้างผมคิดเห็นว่ายังไงบ้างเป็นความเห็นส่วนตัวของผมในคลิปที่แล้วเนาะ ก็มีคนเอาไปดราม่าพอสมควรเนาะถ้าคนที่เปิดเข้ามาดูใน YouTube เนี่ยอาจจะไม่รู้ว่าดราม่ายังไงเพราะว่าเขาไม่ได้ดราม่าใน YouTube ไงเขาไปดราม่าใน Facebook ในช่องทางอื่นเนาะซึ่งผมก็เห็นเกือบทั้งหมดอะก็ว่าได้แม้ว่าผมจะเป็นเพื่อนหรือไม่ได้เป็นเพื่อนด้วยก็ตามเนาะ ก็เอาไปโพสต์ นั่นนี่เนาะอาจ จะเป็นแนว วิจารณ์แล้วก็ ด่าก็มีเนาะซึ่งผมคิดว่ามันคนละเรื่องคนละทางกันกับ คือผม comment ต์โชว์เนาะแต่ว่าเอาผมไปด่าก็อาจจะดูเป็นคนละทางกันไปหน่อยแต่ว่าไม่เป็นไรหรอก มันไม่ได้เรื่องใหญ่ขนาดนั้นเนาะยังไม่ถึงขั้นว่ามีการ เสียหายอะไรผมไม่อยากจะไปดราม่าอะไรมากมายเนาะอ่ะคลิปนี้ก็ขอมาตอบคำถามนิดนึงเพราะว่าผมเห็นเกี่ยวกับคนที่ไปเขียนหรือว่าอะไรเนาะก็จะมีคำพูดบางอันที่ผมรู้สึกว่ามันแบบไปไกลเกินคือผมรู้สึกว่าผมทำแค่นี้ผมอยู่เลเวลนี้ไม่ได้มีเจตนาร้ายหรือทำร้ายใครเนาะ เอาไปพูดในเชิงประมาณว่าเหมือนแบบผมด้อยค่าอาชีพนางโชว์หรือผมไม่ชอบอาชีพนี้หรือผมโจมตีอาชีพนี้เนาะมันก็ดูแบบเกินกว่าเหตุประมาณนั้นเนาะ ขอนิดนึงเดี๋ยวผมให้ดูอันนี้นะ ก็จริงๆก็ขอ พูดนิดนึงเนาะจะได้ เหมือนคล้ายๆเล่าให้ฟังแล้วกันก็จริงๆก็ได้มีการคุยข้อความโดยตรงกับพี่ปุ้ยเนาะก็ เอาเป็นสรุปว่าเขาไม่ค่อยอยากให้พูดถึงเขาเนาะผมก็ขอไม่พูดถึงพี่ปุ้ยแล้วกันเนาะก็ พูดกันง่ายๆตามนี้เนาะโอเคครับ ก็จริงๆนี้เป็นหนึ่งในของสะสมผมนะหมายถึงว่าหนึ่งในของสะสมหนึ่งในของที่ผมเก็บมาเนาะก็เพราะฉะนั้นมันจะให้ผมมานั่งพูดอย่างเดียวก็พูดอะไรมันก็พูดได้นะผมก็เลยโอเคผมนึกได้ว่าผมมีเก็บอยู่ที่บ้านเนาะ ก็เลยเอาวันนี้จะเอามาให้ดูเนาะ เพื่อให้เห็นว่าถ้าคุณมองว่าผมเป็นบุคคลเชิงลบกับอาชีพนางโชว์กับตรงนู้นเนาะ ถ้าเห็นตรงนี้ก็น่าจะเข้าใจได้ดีขึ้นไม่ต้องเข้าใจทุกคน 100% ก็ได้แต่ว่า เอาเป็นว่าถ้าผมไม่ชอบอาชีพนี้หรือผมอยากจะโจมตีอะไรนะผมคงไม่เก็บ ทุกอย่างที่ผมได้มีไว้เท่าที่ผมมีในวันนี้ที่ผมหาได้เนาะมาในจุดนี้หรอกถ้าผมไม่ชอบไปถูกไหมครับนะผมจะมาเปิดให้ดูเนาะคือตั้งแต่ที่ผมเคยดูหรือเคยเห็นอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ผมเก็บไว้ในแฟ้มเลยนะมันก็เป็นแฟ้มอันหนึ่งเนาะ ก็มีหลายใบพอสมควร มันอาจจะสะท้อนแสงบ้างเนาะ มีอันนี้เนาะ อันนี้ก็มีหลากหลายอัน มีแบบนี้ใช่ไหม นี่ผมไม่รู้ว่าช่วงปีอะไรไหนบ้างเนาะ แล้วก็มี อันนี้ผมเปิดให้ดู ประมาณนี้ มีอันไหนอีก อ๋อ แล้วก็มีอันนี้ ก็อาจจะมี เก่าใหม่ว่าไป นี่ อันนี้เนาะ อันนี้ก็เป็น ซ้ำหรือเปล่าผมไม่รู้นะ ก็เท่าที่ผมมีเนาะ แล้วก็มี อันนี้ น่าจะเป็นอันที่ค่อนข้าง หมดละ อันนี้ไม่หมด ค่อนข้างที่จะอันนี้พอสมควร นี่ผมเก็บมาตั้งแต่สมัยนั้นเลยนะ ไม่อยากให้เข้าใจผมผิดไปไกลนะ อันนี้นิดนึง คือผมเวลาผมมีเพื่อนต่างชาติเนี่ย เวลาสมมติเราคุยเรื่องสัพเพเหระคุยเรื่องเพลิดเพลินเฮฮาบ้าบออะไรก็ว่าไปเนาะ แต่ถ้าสมมติเขาคุยสมมติแบบเขาพูดมาแบบสมมติเนาะเป็นแค่การสมมติแล้วแต่เหตุการณ์ สมมติเขาพูดว่าแบบแบบสมมติไทยแลนด์มีแบบ ladyboy เยอะเนาะหรือแบบ นั่นนี่พูดอะไรไปเนี่ย ผมก็จะบอกว่าเธอรู้จักอันนี้ไหมเธอรู้จักแบบทิฟฟานี่อาคาซ่าไหมเธอเคยไปดูไหมพัทยาอะไรอย่างงี้เขาไม่รู้จักอะไรเงี้ยเธอเราก็จะเปิด YouTube อะไรแบบเธอลองไปดูสิแบบเขาก็จะแบบเอ้ยสวยจังเลยอะไรแบบเนี้ยใช่ไหมแล้วก็ จริงๆผมขายทัวร์ให้คุณด้วยนะ ผมขายอาชีพนี้ในเชิงที่ดีให้พวกคุณด้วยนะ แม้ว่าผมจะไม่ได้ทำอาชีพนี้ก็ตามนะแต่ว่าผมอยากจะสื่อสารว่าผมไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดีก็ไม่อยากให้เข้าใจผมในเจตนาที่ไม่ดีนะครับอ่ะ อันนี้เนาะ อันนี้ผมก็เก็บมาตั้งแต่ตอนนู้นแล้ว ปีอะไรบอกได้เนาะ เพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็มันก็มา ตั้งแต่นู้นเนาะ นี่ก็เป็นพี่ต้นใช่ไหม มันอาจจะสะท้อนไอ้ อันนี้ มือผมมันจะดูหงิกๆงอๆนิดนึงนะ เพราะว่าตอนที่ผมเล่นมายากลมันจะต้อง เหมือนมีการเราจะต้องแบบจับลูกบอลให้มันอยู่ในช่องนิ้วหรือว่า เหรียญอะไรบางอย่าง ที่ผมจะต้อง ทำมันให้ได้อะ ลองคิดว่ามันมีลูกบอลอยู่ที่นี่ทั้งหมดอะนะ แบบ ลูกบอลสีแดงทั้งหมดอะนะประมาณนี้ ผมก็ อ่ะ อันนี้ปีอะไรครับ ใครรู้ comment ต์หน่อย โบชัวอัลคาซ่า ที่มีพี่ต้นเป็นหน้าปกเนาะอ่ะใช้ชื่อนี้แล้วกัน นี่ปีอะไร จำไม่ได้ อ่ะนะ ถ้าไม่ชอบไม่เก็บมาหรอกนะ ถ้าไม่ชอบไม่เก็บมาหรอก นี่อะไร นี่ อันนี้ใคร อันนี้ผมจำไม่ได้จริงๆ คนนี้คือใครครับ อันนี้แหละ29 ปีทิฟฟานี่ นะ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะคลิปนี้เราจะไม่ยาวมากมาย อันนี้ปีอะไรอันนี้หน้าปกโบชัวทิฟฟานี่สีเขียวนะชื่อว่าโบชัวทิฟฟานี่สีเขียว อันนี้ช่วงปีไหนครับ จำไม่ได้นะ อันนี้ก็อีกอันหนึ่ง อันนี้อะไร27 year on stage Tiffany Show อันนี้นะโบชัวทิฟฟานี่สีม่วง อยู่ในช่วงปีไหน ไม่แน่ใจ ใครเก็บไปบ้างคือผมไม่ได้อยากจะบอกว่าผมมีของเก่าแก่ที่สุดอะไรแต่ว่าเท่าที่ผมมีเนาะใช้คำว่าเท่าที่ผมมี เท่าที่ผมมี ผมก็มีตามช่วงอายุผมอะ คนที่อายุมากกว่านี้หรือว่าโตกว่าผมเขาก็อาจจะมีที่มันมากกว่านี้ ถึงไหนแล้ว ก็มีเก็บมาบ้างแต่ช่วงหลังไม่ค่อยได้เก็บแล้วมันจะเก็บช่วงนู้นเนาะเพราะว่ายุคใหม่มันเป็นโซเชียลมีเดียเนาะมันก็จะเป็นรูปเป็นอะไรทางออนไลน์เราก็จะเก็บเท่าที่เรา จริงๆมีทุกที่เลยนะไซมอนเชียงใหม่อโพได อะไรอะโคลอสเซียมอะไรแต่ว่า มันก็จะกระจายกระจายอยู่ที่ผม คนนี้น่าจะชื่อแนนซี่นะแนนซี่มารูนอะไรสักอย่างจำไม่ได้ละ มันก็จะอาจจะกระจัดกระจายบ้างเพราะว่าช่วงนั้นแฟ้มมันเต็มแล้วผมก็เลยไม่ได้เก็บละ อันนี้ปีอะไรนี่ก็น่าจะ พอสมควรนะ นี่นะ อันนี้ก็ไซมอนอันนี้เป็นของไซมอนเชียงใหม่ช่วงหลังแล้วนั้นอันนี้น่าจะเป็น รุ่นสุดท้ายที่ผลิตก่อนที่จะปิดเนาะ พี่ก้อง Amazing Thailand ตอนนั้นภาพจำอยู่ในตามากเลยจำอยู่ใน Memory มากเลยเล่นได้ดีมาก อันนี้เป็นพี่ซีพี่ซูซี่ตอนนี้ก็อยู่ในซาฟารีเชียงใหม่ อันนี้อะไรพี่แขก คนไหนวะ จริงๆในไซมอนเชียงใหม่ผมชอบอยู่คนหนึ่งอ่ะน่าจะชื่อว่าแบบ แอร์ลินอะไรไหมผมจำไม่ได้นะเดี๋ยวนี้เขาไปไหนแล้วยังมีชีวิตอยู่แบบโทษทีนะผมจำไม่ได้ น่าจะชื่อว่าแอร์ลินมากก่อนเขาจะเล่นเพลงไบลาคาสโนวาเนาะ ไบลาคาสโนวาอะไรประมาณเนี้ย น่าจะชื่อแอร์ลินแต่ว่าผมจำไม่ได้ตอนนั้นผมรู้สึกว่า ก็ชื่นชอบเขาหมดยังอ่ะหน้าไหนเป็นหน้าไหนอันนี้ก็เป็นช่วงยุคกลางๆของไซมอนเชียงใหม่ที่เขาจะผลิตช่วงอันนี้มาเป็นส่วนใหญ่ อันนี้ก็เป็นเพลง Kiss Kiss จำได้มีเปลี่ยนหลายเพลงอยู่ เพลงคนป่าเพลงอะไรผมก็จำได้หมด อาจจะจำไม่ได้บ้าง คนนี้น่าจะชื่อกีตาร์แต่ไปไหนแล้วไม่หรือเปล่านะ อันนี้จะเล่นประมาณเพลง There Must Be Angel แล้วก็มีหลายเพลงแล้วที่ผมจำได้จะเล่น There Must Be Angel แล้วก็ เท่าที่นึกออก อันนี้ก็ไซมอนเชียงใหม่เหมือนกัน พี่แขกก็จะ อยู่ตรงนี้เป็นหลัก รุ่นตอนนู้นก็จะมีพี่โน้ตเนาะพี่โน้ตเอมี่พัชภาเนาะที่ก็จะเล่น เพลงปิดบาเซลด้วย หมดยังอ่ะยังไม่หมดหรอ ประมาณนี้ นี่ไง There Must Be Angel เพลงนี้ มี พี่ปอน พี่ก้อง อ่ะประมาณนี้เนาะจำไม่ได้ จำเท่าที่จำได้หมดยังอ่ะ อันนี้น่าจะเป็นใบแรกๆที่เขาผลิตออกมา น่าจะเป็นใบแรกๆ ไม่อยากให้เข้าใจผมผิดนะเพราะว่าก็ ช่วยขายงานขนาดนี้แล้วเนาะชื่นชอบขนาดนี้แล้วไม่อยากให้เข้าใจ ไปในเชิงลบที่มันผิดเพี้ยนไปไกลเนาะ ของภูเก็ตนี่ไม่ค่อยมีเพราะว่าผมไม่ได้ไปภูเก็ตเนาะ ก็มีไปบ้างแต่ว่าไม่ได้ไปบ่อย อันนี้ผมว่าไม่น่าจะเก่าเท่าไหร่อ่ะเพราะว่า กว่าที่ผมจะได้ไปภูเก็ตก็ต้องแบบตอนโตก่อนอ่ะ นี่ก็น่าจะเป็นของอาซาเขาอาซาช่วง หลังประมาณนี้ มีอีกแต่ว่ามันไม่ได้อยู่ในนี้เนาะของโคลอสเซียมอะไรมีเท่าที่มี มีนี่ด้วย จริงๆมีไอ้นี่ด้วยของไซมอนอันนี้ก่อน ศูนย์วันที่เนาะเดท 090409 น่าจะเป็นปี 2009 อ่ะ เท่าที่ผมเก็บนำมาในแฟ้มเนาะ เห็นไหมนะ 090409 ตรงนี้ก็ ไม่เห็นเห็นปะเนี่ย 090409 นี่เป็นของทิฟฟานี่เนาะ แล้วก็จริงๆมีอีกใบหนึ่งจำได้เป็นบัตรเข้าชมไซมอน เป็นบัตรเข้าชมไซมอนแบบรุ่นแรกๆเลยเนาะจะเป็นหน้าพี่แขก จะเป็นหน้าพี่แขก บัตรเข้าชมไซมอนรุ่นแรกเนาะจะทำเป็นเหมือนบัตรแข็งเมื่อยุคนู้นจะมีแบบว่าคล้ายๆบัตรโทรศัพท์บัตรพลาสติกอะไรใช่ไหมครับเวลาเราซื้อบัตรไปแล้วเนี่ยตอนนั้นน่าจะราคาประมาณแบบ 200-300 500มั้งเนาะ แล้วเขาก็จะให้เป็นบัตรแข็งมาผมยังเก็บไว้อยู่เลยแต่ว่าบัตรอ่ะมันลื่นจากแฟ้มเนี้ยมันมักจะหลุดออกไปจากขอบแล้วมันก็อยู่ไหนแล้วไม่รู้เป็นบัตรแข็งสีแดงใส่ชุดน่าจะเป็นเพลง Copper Girl เนาะ ผมเชื่อว่าไซมอนเขารู้แหละว่าอันไหนแต่ผมไม่รู้จะอธิบายไงมันเป็นภาพในความจำผมเนาะแต่ว่าผม มันหายไปไหนไม่รู้ผมจำไม่ได้เป็นบัตรแข็งด้านหลังเป็นสีขาวด้านหน้าก็เป็นรูปพี่แขกใส่ชุดสีแดงเป็นหัว เพลง Copper Girl นั่นแหละแล้วก็เท่าที่จำได้ไซมอนเชียงใหม่น่าจะเปิดตอนนั้นประมาณ ถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะเป็น25ธันวาปี43 25ธันวา2543น่าจะเป็นวันคริสต์มาสปี43ไม่ก็45แต่คิดว่าปี43มากกว่า ก็ได้ไปดูไปเห็นโปสเตอร์เห็นโบชัวตามถนนตั้งแต่เขายังไม่เปิดละตั้งแต่ที่เขาแบบเตรียมละตั้งแต่ pre ละ ก็ได้ไปดูตอนนั้นก็ทุกอย่างภาพความประทับใจโปรแกรมอะไรจริงๆมีเรื่องเล่าอยากเล่าเยอะแยะอยู่เหมือนกันเนาะก็ หวังว่าจะแบบว่า คือฟังได้อะฟังไม่อยากให้ฟังแล้วเครียดเนาะเพราะว่าผมพูดไปในเชิงคือผมไม่ได้มารีวิวสินค้าที่จะต้องแบบ พูดชมอย่างเดียว 100% เข้าใจไหมผมก็จะพูดไปบางอย่างที่ผมรู้สึกว่า อะไรที่ผมรู้สึกแบบ ไม่ได้ถูกใจบ้างนะผมก็ พูดไปบ้างก็หวังว่าผู้ชมจะไม่ได้รู้สึกแย่กับผมมากไปนะครับคลิปนี้เป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะก็ไม่ เป็นการตอบคำถามแล้วก็ไม่อยากจะให้เข้าใจผมผิดใน มุมที่ไปไกลมากในส่วนของว่าผมโจมตีอาชีพนี้อะไรเนี่ยเนาะคลิปนี้เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับจะได้ไม่ยาวเนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะจริงๆไม่ได้จะอยากมาทำคลิปช่องนางโชว์อะไรอย่างเดียวนะจริงๆมีอะไรหลายอย่างที่ ทำ อะไรหลายอย่างอยู่เหมือนกันในเชิงของความสามารถหรืออาชีพก็ทำอะไรหลายอย่างที่สามารถแชร์ในนี้ได้เหมือนกันเนาะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย